แมวของคุณยังวิ่งเล่นอยู่หรือเปล่า เขายังกินอาหารหมดชามไหม หรือเขาแค่ดูจะนอนเยอะขึ้นนิดหน่อย คุณอาจคิดว่านี่เป็นเรื่องปกติ แต่รู้ไหมครับว่า ในความเงียบและพฤติกรรมที่ดูธรรมดานั้น อาจเป็นรหัสลับที่แมวกำลังพยายามบอกเราว่า ฉันกำลังเจ็บปวดอยู่ คำถามที่ว่าทำไมแมวถึงเป็นโรค คำตอบแรกที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ พวกเขาก็เป็นโรคเหมือนเรานี่แหละครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือสัญชาตญาณที่จะซ่อนความเจ็บปวดไว้จนหยดสุดท้าย ในโลกของนักล่า การแสดงความอ่อนแอเท่ากับความตาย ดังนั้น แมวจึงเป็นนักแสดงชั้นยอดที่จะทำตัวปกติให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปัจจัยต่อมาคือมรดกที่ไม่อยากได้ทางพันธุกรรมครับ แมวบางสายพันธุ์มีความเสี่ยงต่อโรคบางชนิดมากกว่าเพื่อน เช่นโรคหัวใจในน้องเมนคูน หรือโรคไตในน้องเปอร์เซีย นี่เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาและเฝ้าระวังเป็นพิเศษ หากเลี้ยงแมวสายพันธุ์แท้ แน่นอนว่ายังมีผู้บุกรุกที่มองไม่เห็นอย่างเชื้อไวรัสและแบคทีเรียต่างๆ ที่พร้อมจะโจมตีเมื่อร่างกายอ่อนแอ นี่คือเหตุผลที่วัคซีนคือเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดที่เราจะมอบให้เขาได้ แต่ปัจจัยที่ใกล้ตัวเราและเราควบคุมได้มากที่สุดคือไลฟ์สไตล์ที่เรามอบให้เขาครับ อาหารที่กินทุกวัน น้ำที่ดื่ม มากไปไหม น้อยไปหรือเปล่า คุณรู้ไหมครับว่า โรคไต โรคยอดฮิตที่ฆ่าชีวิตแมวมากมาย มีสาเหตุสำคัญมาจากการที่แมวดื่มน้ำน้อยเกินไป บ้านที่สงบสุข ปราศจากความเครียดก็คือยาบำรุงชั้นดีที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเขาแข็งแรง สุดท้ายก็คือเวลาที่เราไม่สามารถหยุดได้ เมื่อแมวเข้าสู่วัยชรา ความเสื่อมของร่างกายก็ย่อมมาเยือน หน้าที่ของเราในฐานะผู้ดูแล คือการเป็นนักสืบที่ช่างสังเกต สังเกตปริมาณน้ำที่เขากิน สังเกตขนาดก้อนฉี่ในกระบะทราย สังเกตความอยากอาหาร สังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อย เพราะรหัสลับที่เขาพยายามส่งมา อาจซ่อนอยู่ในเรื่องธรรมดาเหล่านี้ เพราะเราคือคนที่เขารักและไว้ใจที่สุด เราคือด่านแรกและด่านสุดท้ายในการปกป้องชีวิตของเขา การตรวจสุขภาพประจำปีและการสังเกตอย่างใส่ใจ คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้เพื่อนผู้ซื่อสัตย์คนนี้ได้ อย่ารอให้เขาส่งสัญญาณจนถึงวาระสุดท้าย แต่จงเป็นคนที่ถอดรหัสลับของเขาได้ก่อนใครนะครับ